สวัสดีครับผมร้านเจี๊ยกอะไหล่ซิ่งครับ เจี๊ยกอะไหล่ซิ่งหาดใหญ่ วันนี้ผมจะมา ส่งงาน รถลูกค้า ก็ คันนี้จะเป็น ดี แม็ก ยู สาม เครื่อง สามพัน นะครับ จะเป็นเดิมๆจะเป็น วี จี เอส ก็ที่มีเพิ่มเติมก็ ก็จะเป็นเทอร์โบ เทอร์โบ เอฟ ห้า ของเฟล็ก ก็ อันนี้โครงหลัง เบอร์สิบสองใช้งานขับสนุกเลย แล้วก็มีชุดอินเตอร์ ชุดอินเตอร์ก็ เป็น ชุดอินเตอร์สามนิ้ว ก็อย่างอื่นก็จะเป็นภายในก็จะเป็น cam หนึ่งเส้นไอ cam หนึ่งคู่ แล้วก็หัวฉีด จะเป็นหัวฉีดของ ฟิลเทค ของฟิลเทคแล้วก็มีพวกปั๊ม หนึ่งชุดแล้วก็ ก็มีชุดคลัตช์ ก็คันนี้ก็ขี่ใช้งานลูกค้า ลูกค้าเขาขี่ทางไกลเขาขี่ หาดใหญ่นราธิวาสทุกวันประจำ คันนี้ก็จะเป็นของ คันนี้ดีแม็กเปียวดีแม็กเปียวของ จูนบายโตหาดใหญ่นะครับ ก็เป็นกล่องหลักอย่างเดียวไม่มีกล่องพ่วง เดี๋ยวเรามา สตาร์ทเครื่องกัน อันนี้จะเป็นไอ้พัดลมพัดลมก็ยังเป็นของเดิมอยู่ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนพัดลมก็ระบบน้ำมันก็ยัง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 ไม่ได้เปลี่ยนก็เป็นแค่มีปั๊มอย่างเดียว ก็ใช้งาน เดิมๆคันนี้มันจะเป็น สามพัน วี จี เอส